เงาในป่าลึก พระธุดงค์องค์หนึ่งซึ่งมีนามว่า หลวงพ่อคำ ท่านเดินทางธุดงค์มาถึงป่าลึกในเขตภูเขาของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาว สถานที่แห่งนี้สงบเงียบ ไม่มีคนอยู่อาศัย ท่านจึงตัดสินใจพักปักกลดในป่าบริเวณเชิงเขา ใกล้กับลำธารสายหนึ่ง เพื่อทำสมาธิและปฏิบัติธรรม ในค่ำคืนต่อไป ยามค่ำคืนในป่าดูลึกลับ และน่าเกรงขาม เสียงสัตว์ป่าก็เงียบหาย เหลือเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆ จากลำธารหลวงพ่อคำจุดเทียนเล็กๆ วางไว้ข้างกลดของท่าน ขณะนั้นความมืดได้คืบคลานเข้ามา พระธุดงค์นั่งเจริญสติจนถึงดึก แต่ท่านกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ท่านเริ่มรู้สึกว่ามีคนหรือสิ่งบางอย่างเฝ้ามองจากความมืด แม้จะมองไม่เห็นใคร แต่สัมผัสได้ถึงพลังลึกลับ ที่แผ่เข้ามาใกล้ท่านลืมตาขึ้นมองรอบๆ ก็เห็นเงาร่างหนึ่งเคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็วในพุ่มไม้หลวงพ่อคำไม่ได้สนใจในตอนแรก คิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่า แต่เมื่อผ่านไปไม่นาน ท่านก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงคนพูดกันแต่จับความหมายไม่ได้ เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้น ราวกับอยู่ใกล้ๆ ท่านพระธุดงค์พยายามสงบ สติและเข้าสมาธิ แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ท่านลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง และสิ่งที่เห็นคือเงาร่างสูงใหญ่ดำมืด ยืนอยู่ไม่ไกลจากกลดของท่าน ด้วยความกล้าหลวงพ่อคำจึงท่องบทสวดไล่สิ่งชั่วร้ายทันใดนั้นเงาดำก็หายไป
มนต์เพื่อขับ
อย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงเสียงลมพัดแผ่วเบา ท่านนั่งสวดมนต์จนจิตใจสงบ และความเงียบก็กลับคืนมาอีกครั้ง เช้ารุ่งขึ้นท่านตัดสินใจเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางในป่า เพื่อหาที่พักที่อื่น แต่ท่านได้พบกับชาวบ้าน ผู้สูงอายุคนหนึ่งซึ่งบอกกับท่านว่า สถานที่ที่ท่านปักกลดนั้นเป็นป่าต้องห้าม มีเรื่องเล่าว่าในอดีตเคยมี ชาวบ้านถูกสังหารในป่าแห่งนี้หลายคน เงาของพวกเขายังคงวงเวียนอยู่ ไม่ยอมจากไปหลังจากนั้น หลวงพ่อคำก็ไม่ได้พบกับเงานั้นอีก แต่ทุกครั้งที่ท่านนึกถึงค่ำคืน ในป่าลึกแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชน ลาว ความหลอนนั้นยังคงติดตามท่านมาจนทุกวันนี้